ฉันต้องอารักขาคุณนายอธิบดีไปเปิดงานนะคะ
โอ้ ถ้าอย่างนั้นคืนนี้ยิ่งมีความหมายมากเลยนะครับ
ฉันมีคู่มั่นแล้ว
เอ๋ย
อย่ามายุ่งดีกว่านะ
เจ้าอะไรกันนะยายเอาหนีบโอ้โหด้วนโอ้โห จะทำหน้าเศร้าเด็ดขาด ไม่งั้นเสียฟอร์ม ดีละอย่างนี้ต้องทำให้เกิดภาพหลอนในหัวใจของมัน ฮะ
คุณโกรธฉันเหรอคะ
โอ้ย เปล่านี่
เปล่าก็เข้ามาก่อนสิ
โอ้ คุณชวนผมเองนะ
เข้ามาเถอะนะอาเต๋า
อืมได้จำใจเข้านะเนี่ยเกรงใจเอาไปนี่ด้วนมาหมดแล้ว
ฉันชอบผู้ชายที่ให้ดอกไม้ที่สุดเลยละค่ะ
ชอบก็ดีแล้วนี่
เพราะอย่างนั้นคืนนี้เราต้องอยู่ด้วยกันนานๆนะ
เฮ้ยอย่าพูดมากอาบน้ำก่อนไป
อืมไปอาบก็ได้แต่คุณห้ามหนีไปไหนนะ
รู้แล้วนะ
ไปรอที่เตียงก่อนก็ได้
อืมได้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 
<laughs>
ยา เป็นไปได้ไงวะเนี่ยฟลุกเป็นบ้าโอ้โหเลิกเก๊กลืมเก๊กนอนรอท่าอย่างเดียว อ่าเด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  เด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 สวรรค์สวรรค์รำไรเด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 
เฮ้ยมาทำอะไรอ่ะ
เออเดเด เดยา อะไรวะเนี่ยเออ เออเออ เฮ้ยแล้วนายทำอะไรอ่ะ เรื่องอะไรมานอนห้องฉันเนี่ย ฮะ รู้ไหมว่านี่เตียงของใคร ถ้าชอบห้องฉันฉันยกให้นอนเลยก็ได้ ถือเป็นมือปืนอยากนอนห้องไหนก็เข้ามานอนข้ามหน้าข้ามตากลับไปต้องฟ้องอาจารย์ให้ได้คอยดูสิหน้าด้านจะคนอะไรไม่รู้เฮ้ย เราเข้าห้องหลงจิ๋วดีกว่าไงลืมตาดู กลายเป็นหลงอู่ไปได้วะ
เอ๊ะเราเสียตัวให้มันหรือยังวะเนี่ย หืม
เออเออ สวยละกู ไอ้ตัวแสบด้วย แกแกมองไม่เห็นฉัน อ้าวลืมหลานเลยกู แกมอง มองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็นฉันมองไม่เห็นฉันมองไม่เห็นมองไม่เห็น ยังไงก็มองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็นยังไงก็มองไม่เห็นมองไม่ คือ เนี่ย
อย่า
โอ้โห
ออกมาจากนี้นะ ถ้าเข้ามาอีกแล้วก็จะได้ตำรวจมาจับทันทีเลยพี่ชายแล้วก็อย่ามาฝากเนื้อฝากตัวทำไมต้องไล่กันด้วยอะฮะ พูดพอหรือยังไม่พอผมจะพูดต่อต่อให้ฆ่าผมตบจนหัวทิ่มจิ้มคอหอยควักหัวใจทิ่มยอด
โอ้ย ให้เราไม่ห้ามแตะไว้
ถ้าไม่ยอมให้เจออาจารย์ผมจะคุกเข่าอยู่ตรงนี้ถึงตายก็ไม่ยอมลุกจะคุกอยู่นี่ล่ะคุกอยู่ที่นี่จนตาย
อย่า เห็นใจเราด้วยเถอะ
ขู่ใช่ไหมเนี่ย
อย่าไปสนใจมันเลย
โอ้ย
โอ้
เราเข้าบ้านกันเถอะ
โถ โถพี่ชายพี่เต๋าเห็นใจน้องสิงบ้างเถอะไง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 
นึกว่าสงสารนก ลูกหมาตาดำๆก็ได
ไม่ต้องพูดมาก
้ โอ้ได้โปรดเถอะเราขอร้อง
ใช่
ให้กราบก็จะกราบแล้วนะ
เห็นใจเราด้วยเถอะแง
เข้าไปแล้ว
รู้แล้ว
เนี่ยจะคุกเข่าอยู่อย่างนี้ทั้งคืนนะ
ใช่พูดแล้วก็ต้องทำได้สิ
อ๋อ
สุภาษิตว่าด้านได้อายอดตื้อเท่านั้นที่จะครองโลก
อืม
พ่อ
อืม อุเซน เรื่องอุทธรณ์ไปถึงไหนแล้ว
คงจะหมดหวังแล้วครับพ่อ
คุณเฉิน ต้องขอโทษด้วยนะครับเราพยายามวิ่งเต้นแล้ว แต่ก็ช่วยไม่ได้
ก่อนพวกเธอจะมาเนี่ย ฉันก็นึกอยู่แล้ว เกาจิ้งเล่นดัดหลังฉัน ทำให้ฉันต้องติดคุก ฉันไม่ปล่อยมันไว้แน่
ตอนนี้เกาจิ้งเหมือนกับเต่าหดหัว ได้ข่าวว่ามันอยู่แถวอเมริกาใต้ หาตัวพบยาก แต่ให้ลูกศิษย์ที่ชื่ออาเต๋าออกงานแทนเขาอยู่ตอนนี้ จนมีฉายาว่าโคตรเซียนน้อย เราต้องจัดการไอ้หมอนี่ก่อน
แกคิดจะ
ผมจะทำลายมันให้ย่อยยับเลยพ่อ แล้วผมจะใช้ชื่อโคตรเซียน หลอกเอาเงินจากพวกเศรษฐีมาให้หมดเลยพ่อไม่ต้องห่วง เรื่องนี้ผมทำได้แน่นอน รับรองได้
ฮึบชิบอ้อ
ขอพักหน่อยได้ไหมวะเนี่ยฮะนั่งยองๆแบบเนี้ยมันเหนื่อยนะ
ไม่ได้ เหนื่อยก็ต้องทนเนอะเขาจะทดสอบความอดทนของเราเข้าใจไหม
นี่งั้นแกทนเป็นคนเดียวเถอะนะอาจะไปกินข้าวด้วยตักมาฝากชามหนึ่ง
ถ้าไปเราขาดกัน
แย้บไม่ไปก็ได้วะ
ระวัง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกระจกกันกระสุน
เฮ้ย หนีไปก่อนผมคุ้มกันให้
อืม
โอ้ยโอ้โห เสียงอะไรวะ
ตรุษจีนก็ผ่านมาแล้วทำไมยังจุดประทัดเล่นกันอีกนะเนี่ยแปลกจังเลย
ไม่ใช่โว้ยมันเสียงปืนต่างหาก
เออเออ ปืนของเล่นกันนะ
จะไปฮะ
เฮ้ย
ของเล่นพ่อมาสิจะบ้าเหรอ ประตูยังบุบอ่ะอ่า
โถ่ เอ้ยช่างประตูเธอนะ
อ่า
อาไม่ได้บุบด้วยสักหน่อยอ่ะกลัวอะไรอ่ะ
ไอเวน ต้องให้โดนก่อนใช่ไหม
ใช่
เออจะเอาเอ๊ะ เอ๊ะนี่อะไรวะเนี่ยเนี่ยโดนตรงนี้เนี่ยอาถูกยิงใช่ไหมเนี่ยฮะ
เฮ้ยของปลอมนะอาเจ็บหรือเปล่าเล่า
เจ็บสิ
ทดสอบว่าอาหนังเหนียวหรือเปล่าวะ
แล้วทำไมจะไม่สอบแกบ้างแล้ว
เยอะ
โอ้ยอ่ะมาอีกแล้ว
เยอะอ่ะเฮ้ยนี่อาปืนจริงๆอะนะรับเห็นเธอแล้ว
อ้าวทอทอตั้งนานให้กูโดนก่อนถึงบอกให้เพน
เฮ้ย
เฮ้ย มีปืนหรือเปล่า
มี
ฮะที่ไหนอ่ะ
เออนี่นี่
เฮ้ย
มาจากไหนวะน่ะ
เฮ้ยหยุดนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยฉีดน้ำดีกว่า
จะเอา
โอ้โห
ไอเวนมึงเสร็จแล้วทีเนี้ย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
อ้า
เอออ้าว
อ้าวเฮ้ยอย่าอย่าพวกกัน
เข้าแล้ว
นี่ นี่ นี่
เร็วปิดประตูเร็ว
เร็วปิดเลยเอออ่ะรับปืนเราเข้า
เออได้รับเอาโดนหัวเลยเวน
โอ้
ฮะอะไรวะ
โอ้ ไปเราเข้า
ไปนี่อยู่ทำไม
ฮะ เฮ้ย นี่
อืม
เฮ้ย
อืมอืม
เฮ้ย
อ๋อ อืม
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ฉีดยาสลบให้มัน ไอ้หมอนี่ยังมีประโยชน์กับเรา
ครับ
เลื่อนมาเร็วจะพาไปลงที่บ้านเก่านะมาเลยเร็ว
อ่ะ จะว่าเอาไปขับไปอ่ะ
มาที่นี่ละเร็วเข้า
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้เหนื่อยจังเลยโอ้โอ้ยแค่นาเป็นไงบ้างอ่ะ
โอ้ก็เจ็บแล้วสิโว้ย
โอ้โอ้ยโอ้ย
นี่ทำไมมีคนอยากฆ่าแกนักอ่ะศัตรูแกเยอะเหรอ
นั่นสิมาเป็นขโยงเลยใครจะไปรู้แล้ว
เออ ฮะ อ้าว
เออนี่อย่าเพิ่งพูดเลยนะ
โอ้ย
เข้าบ้านก่อนเถอะ
โอ้
โอ้ โอ้
ไอหลานเวรก็ให้เราลองลูกปืนโอ้ย
โอ้ นึกว่าของปลอมอ่ะ
ยังพูดอีก โอ้ย
อืม
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย นายทำอะไรอ่ะ นายกำลังคิดถึงเรื่องอดีตใช่ไหม รู้ได้ไงอ่ะ
อ่า
ฉันแต่ที่หัวนายจะรู้นายคิดอะไรอยู่แต่ปากก็รู้ว่ากินอะไรแต่มือก็รู้ว่าจับอะไรแต่ถ้าแตะไอ้นั่นเฮ้ยพอแล้วเลิกแตะ
นั่นเออ
เฮ้ย แค่นี้ก็เชื่อด้วย
เออเฮ้ยไม่ให้แตะไม่ให้แตะเดี๋ยวรู้ความลับหมดไม่ให้แตะไม่เอาจะปักกันมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจับหน่อยแตะหน่อยแตะหน่อยแตะหน่อย
ไป